สวัสดีครับ สมาชิกชาวสวนทุกๆ ทท่าน วันนี้จะมาบอกยาแมงหวี่ขาวนะครับ ที่ที่ที่สวนใช้ ก็จะมีอยู่ สี่ตัวนะครับ แคปแคปภาพเอานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแดกเกอร์ครับของหัววัว ไดโนทิฟูแลน แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับฟอร์มิฟอร์นิคามิก แล้วก็อีมาแมกตินโซเอต แล้วก็ไพมิโทซีน ชุดนี้ใส่ได้สองร้อย สองน้ำน้ำหนึ่งถังนะครับ ชุดนี้น้ำหนึ่งถัง ตายดีครับ บวกตัว ไซเปอร์ตัวนี้ไปด้วยนะครับนี่ไซเปอร์ของหวีทอง ใส่ไปสิบซีซีครับ สิบซีซีต่อน้ำสองต่อน้ำยี่สิบลิตร ชุดนี้ครับ ชุดนี้เลยครับ ยาที่ผมใช้ไปหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาสั่ง ทางผมเราไม่ได้เป็น ผู้ขายยานะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ที่ผมใช้อยู่ ลอง adapt เองนะครับ ไม่ได้ ยามันบวกกันแล้วมันแรงขึ้นครับพอเราพ่น เราพ่นเราพ่นบางตัวแล้วมันมันดื้อยาเราต้อง mix แบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสารปรับสภาพน้ำครับ น้ำส้มควันไม้ ใส่ไปก่อนเลยนะครับเนี่ยน้ำส้มควันไม้ปรับสภาพน้ำ แล้วยาจะออกฤทธิ์ดีขึ้น ทั้งสวนเราก็มีขายนะครับลิตรละร้อยถ้าท่านใดหาซื้อไม่ได้ทักทักเฟซเข้ามาได้นะครับ น้ำส้มควันไม้ ก็ยาที่ผมใช้ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ลองหาซื้อกันได้นะครับ ตายดีไม่ตายดีก็อัปเดตบอกหน่อยนะครับ แต่ที่สวนตายดีครับเอี่ยม สวนมะเขือนี่ตายดีนะครับ แต่มะระมะระจะมีตัวหนึ่งที่ ที่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้คือตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ สวนมะระแล้วก็ใส่เป็นตัวคาแท็บแทนก็ได้นะครับ คาแท็บไฮโดรคลอไรด์แล้วแล้วตายดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเกรดดีหน่อยนะครับ เป็นของหวีทอง หัววัว อันนี้หวีทอง แต่ตัวนี้ถ้าจะดีก็จะเป็น ของเทปกิไหมถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่า ผมว่าแค่นี้มันก็เอาอยู่นะครับ ตัวนี้ร้อย ร้อยหนึ่งตัวนี้ประมาณห้าสิบบาท ตัวนี้ก็ห้าสิบบาท ตัวนี้ก็แปดสิบบาท ถ้าในเน็ตมันมันก็ถูกตังลงนะครับ ชุดนี้ ก็ มียาอยู่เท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านสมาชิก ชาวสวนทุกๆทท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เพจเราเพจเล็กๆของเราบ้างนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ